สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้แน่นอนครับ มาในชุดนี้ต้องเป็นเรื่องราวทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันก่อน มาเข้าเรื่องกันเลยครับสำหรับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าหลังจากความพ่ายแพ้แบบหมดรูปในเกมแดงเดือด ให้กับลิเวอร์พูลครับสุดสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะทีมปีศาจแดงเนี่ยเหมือนกำลังกลับมาสู่ผลการแข่งขันอันยอดเยี่ยมอีกครั้ง ในแมตช์ก่อนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามศูนย์ ถล่มบาร์นสลีย์ในศึกคาราบาวครับ เจ็ดประตูต่อศูนย์ ออกมาเยือนคริสตัลพาเลซวันนี้หลายคนคิดว่าต้องมีอะไรดีกว่าการแค่แบ่งแต้มกลับมาแน่นอน แม้ฤดูกาลก่อนจะถูกทีมปราสาทเรือนแก้ว เอาชนะไปได้แบบถล่มทลาย และทีมแมนยูไม่เคยบุกมาชนะที่นี่หลายปีแล้ว แต่วันเนี้ยเหมือนอะไรอะไรมันเข้าที่เข้าทางสิบเอ็ดตัวผู้เล่นในวันนี้ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาจจะมีคนที่ขัดใจบ้างในตำแหน่งกองกลาง แต่ว่าเอริกเทนฮากมีเหตุผลของเขา ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่า ยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นคลีนชีทสามนัดติดต่อกันของทีมปีศาจแดงแล้วก็ของตัวโอนาน่าเอง รวมถึงวันนี้มีลูกเซฟอันยอดเยี่ยมที่เปลี่ยนความเกือบพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ อย่างน้อยวันนี้ไม่ชนะครับ แต่ก็ไม่แพ้ ส่วนหนึ่งต้องชื่นชมทางด้านของโอนาน่า เดี๋ยวไล่เรียงไป สิบเอ็ด ตัวก่อนนะครับ แบ็กซ้ายดิโอโกดาโร่ครับ ยังไงก็ต้องใช้เขาในยามนี้ แบ็กขวานุสแซนมัสลาวีครับ ยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะ ช่วยเล่นเกมรับได้ดีเติมเกมลุกได้ยอดเยี่ยม ยังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องบอกว่าซื้อมาแล้วคุ้มทันทีนะ ใช้ได้คุ้มทันที อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมาย อาจจะไม่ได้รับดุเดือดดุดัน อาจจะไม่ได้ลุกโดดเด่นขนาดนั้น แต่มาถึงแล้วใช้ประโยชน์ได้ทันที เกมทางด้านฝั่งขวาครับ ไม่ว่ารับหรือลุก ทำให้พื้นที่ของตัวเองนั้น มันไม่ใช่พื้นที่ที่ดูว่างเปล่า ดูมีคุณค่ามากขึ้น ต้องบอกแบบนี้ คู่เซนเตอร์นะครับ ลิซันโดมาร์ติเนสกับมาไทเดลิก ต้องเป็นคู่นี้แล้วแหละครับ ตามที่บอกไปตามที่เคยคุยกันนะ ว่าน่าจะเป็นคู่หลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ แล้วสิ่งสำคัญของสองคนนี้ครับ เวลาขึ้นไปเล่นลูกเซตพีซจะเป็นเป้าแรกเป้าหลักของทีม เมื่อแมนยูได้ลูกเซตพีซลูกตั้งเตะ ลูกฟรีคิก ลูกเตะมุมครับ เอริกเซนจะมองหาสองคนนี้ก่อน แต่ว่าวันนี้จังหวะจะโคนมันไม่เหมือนในวันที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันครับ ได้โขกเน้นๆ สองสาม ทีนะ แต่ก็ไม่ได้ประตู ลิซันโดมาร์ติเนสได้ยิงทีหนึ่งนะ แต่ก็ไม่สามารถเป็นประตูได้ในวันนี้ คู่กลางครับ คอบบี้ไมนูกับคริสเตียนอีริกเซนยังคงเป็นคู่นี้อยู่ ด้วยเหตุผลที่เทนฮากบอกว่าอยากให้เวลาของสองคนนี้ปรับจูนกันให้ดี อยากปรับจูนกันให้มันมากขึ้น เพราะดูเห็นความไหลลื่นความลงตัวในคู่กลางคู่นี้ โดยไม่ต้องมีมิดฟิลด์ตัวรับครับ ตรงนี้ไม่รู้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าไมนูก็ยัง ยังคงติดติดขัดขัดอาจจะไม่ได้ดูแย่ครับแต่ดันมีภาพจำว่าเมื่อฤดูกาลก่อนคอบบี้ไมนูนั้นเล่นไว้ดีขนาดไหนนะพอถึงฤดูกาลนี้มันเริ่มต้นมาด้วยศักยภาพด้วยฟอร์มการเล่นที่ยังไม่เท่าเดิมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาต่ำกว่ามาตรฐานทั้งๆที่เมื่อฤดูกาลก่อนอาจจะเป็นอะไรที่เกินเลยกว่ามาตรฐานก็ได้นะแต่วันนี้ก็ทำผลงานได้โอเคครับแกะ press ได้คุมจังหวะได้ยิ่งคนสำคัญคือคู่หูซึ่งเปลี่ยนใหม่จากคาเซมิโร่มาเป็นคริสเตียนอีริกเซนผมว่าอีริกเซนนี่แหละครับที่เป็น key man คนสำคัญนะของเกมนี้ที่ทำให้แมนยูได้โอกาสบุกได้โอกาสยิงตั้งโอกาสทำประตูให้กับทีมมากมายครับแม้สุดท้ายมันจะไม่ได้ประตูก็ตามแต่คริสเตียนอีริกเซนสามารถแกะ press ของคริสตัลพาเลซได้วันนี้คริสตัลพาเลซมาอัด mid block ครับพื้นที่ในแดนกลางนะแต่ว่าด้วยความที่ทั้งไมนูทั้งอีริกเซนเนี่ยเป็นคนที่คล่องตัวสามารถพลิกหลบพลิกบอลหนีสกัดการ press ได้เลยทำให้แมนยูไม่ถูกกดดันในพื้นที่แดนกลางจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้ไม่เหมือนกับวันที่เจอเซาท์แฮมป์ตันครึ่งแรกวันนั้นกว่าที่แมนยูจะได้ประตูกว่าที่แมนยูจะเสียจุดโทษแมนยูสู้ไม่ได้เลยครับผิดกันวันนี้แมนยูทำได้ดีเพราะว่าสองคนนี้เล่นได้ไหลลื่นมากๆรวมไปถึงบรูโน่นะบรูโน่ตอนช่วงเริ่มต้นอาจจะดูดีหลังจากนั้นอาจจะแย่ซะหน่อยเป็นวันที่ผมใช้คำว่าย่ำแย่ที่สุดของกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้นะฮะในนัดล่าสุดเสียการครองบอลจ่ายผิดพลาดเนี่ยมากที่สุดในทีมครับหลายคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะซึ่งผมเชื่อว่าไม่แปลกเลยเพราะว่าหลายครั้งเขาเปลี่ยนจากจังหวะที่ควรจะสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนจังหวะที่ควรจะจ่ายได้ดีกว่านี้มันเป็นการเล่นฝืนๆไปหน่อยวันนี้สำหรับบรูโน่รวมถึงโอกาสยิงของเขาด้วยนะครับปีกขวาอามัดดิอาโลปีกซ้ายอาริฮันโดกานาโชและกองหน้าเป็นโจโฉเซิร์กซี่ครับสองปีกสองข้างเนี่ยไม่ติดใจอะไรอยู่แล้วเพราะอยากเห็นเด็กสองคนนี้ลงเล่นร่วมกันมานานเพียงแต่ความรู้สึกแค่รู้สึกว่ามันผิดจังหวะมันผิดเวลาไปหรือเปล่าสำหรับเอริกเทนฮากเพราะก่อนหน้านี้ครับตอนที่อยากให้ส่งลงสนามมาแทนที่ของมาคัสแรดฟอร์ดเพราะตอนนั้นมาคัสแรดฟอร์ดปืนฝืดมากๆเออยิงไม่ได้มาหลายเดือนนะครับแต่ว่าก็ยังได้เป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งผ่านสองนัดที่ผ่านมาครับเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันแรดฟอร์ดยิงได้ถล่มบาร์ลี่ เจ็ดศูนย์ แรดฟอร์ดยิงได้สองประตูยิงได้ทั้งขาขวาและขาซ้ายความมั่นใจกำลังมาแต่ว่าเอริกเทนฮากบอกว่าไม่เป็นไรไปพักก่อนงงไปเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่างงไปเลยไม่เข้าใจพี่แกจริงแต่โอเคเด็กสองคนนี้ลงมาแล้วไม่ใช่เรื่องแย่อยู่แล้วครับเพียงแต่แค่รู้สึกว่ามันอาจจะผิดเวลาไปสักนิดหนึ่งที่อยู่ๆจะมา drop แรดฟอร์ดในวันที่ทีมต้องการความมั่นใจนะสำหรับกองหน้าทั้งสามคนเลยนะครับโอเคอามัดเดียโลทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมครับด้วยความที่ผมเชื่อว่าคริสตัลพาเลซก็ศึกษามาเหมือนกันว่าฝั่งของอามัดเดียโลเนี่ยเป็นคนที่จู่โจมคู่แข่งสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีที่สุดฉะนั้นวันนี้ในการ โดนเข้าประกบเนี่ยฝั่งอามัดยาโลจะโดน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ตลอดไม่มีดวลเดี่ยวครับมีคนเข้าคนแรกต้องมีคนซ้อนโดน double แบบนี้ตลอดเล่นยากซะหน่อยแต่ก็ยังทำผลงานได้ดีในขณะที่ฝั่งอาเรฮันโดกานาโชก็มีโอกาสได้ยิงครับ สองครั้งเน้นๆนั่นก็คือจังหวะแทงทะลุช่องของโจชัวเซิร์กเซ่ที่ถอยลงมาจากกองหน้าเนี่ยครับถอยมาเล่นตรงกลางแล้วแทงทะลุให้กานาโชหลุดเข้าไปแล้วซัดด้วยซ้ายไม่ผ่านมือของดีนเฮนเดอร์สันนอกจากความไม่เฉียบคมของนักเตะเองก็ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูนะอดีตเด็กแมนยูคนนี้ครับเหนียวเหลือเกินกานาโชได้ยิงอีกทีนึงครับจากลูกจ่ายของดาโลก็บอลก็ไปชนคานซะอีกแต่คนที่น่าต้องบอกว่าน่าผิดหวังซะหน่อยสำหรับวันนี้ก็คือบรูโน่ต้องพูดคำนี้อีกครั้งหนึ่งแกดูรีบแกดูลนลานไปหมดทั้งจังหวะจ่ายและจังหวะยิงลูกซ้ำลูกยิงของกานาโชที่แกยิงไปชนคานผมว่าถ้าแกนิ่งกว่านี้สักนิดยังไงก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องเข้ากรอบยังไงผมว่าน่าจะเป็นประตูเลยแหละไม่ใช่แค่อย่างน้อยแค่เข้ากรอบนี่คือความผิดพลาดนะของนักเตะสิบเอ็ดตัวที่ถูกส่งลงมาสนามผมไม่ได้คิดว่าเทนฮากจัดตัวไม่ดีนะครับผมแค่รู้สึกว่าเขาจัดตัวได้โอเคแล้วสำหรับสิบเอ็ดตัวแรกอ่าเพียงแต่ว่าโอกาสที่มันเกิดขึ้นมันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เท่านั้นเองมันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ต้องโทษนักเตะวันนี้ต้องโทษนักเตะในสนาม สี่สิบห้า นาทีแรกฝั่งเทนฮากเองก็ออกมาบอกว่าเกมนี้จริงๆแล้วพวกเขาน่าจะชนะตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกไปแล้วแต่ที่สำคัญนั่นก็คือว่าช่วงครึ่งหลังครับเปลี่ยนมาคัตแรดฟอร์ดลงมาแทนเซิร์กซี่ก่อนที่จะเอาอูกาเต้ลงมาแทนอีริกเซนหรือแม้กระทั่งส่งลัสมุสฮอยลุนลงมาแทนอามัดดิอาโลในนาทีที่เจ็ดสิบหกเอาตัวแรกก่อนมาคัตแรดฟอร์ดลงมาแทนเซิร์กซี่เนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ซึ่งความจริงแล้วสองคนเนี้ยทดแทนที่กันในวันที่เจอบาลี่ครับเกมวันเนี้ยของบาลี่กับคริสตัลพาเลซมันต่างกันตรงที่บาลี่นั้นมีพื้นที่ข้างหลังให้เล่นมีพื้นที่ข้างหลังให้วิ่งให้ทะลุแต่วันที่เจอกับคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซวางแนวรับไว้หนาแน่นมากอาจดูเหมือนหลังสามครับแต่เมื่อไหร่ถอยวิ่งแบ็กลงมานั่นคือหลังห้าทันทีมันเลยเจาะยากขึ้นแทนที่จะเป็นเซิร์กซี่ผมกลับมองว่าวันนี้กานาโชอาจจะควรออกมากกว่าเซ็กซี่เพื่อจะได้เล่นทำชิ่งกันครับเวลาเข้าเวลาที่มันเจาะทางลึกไม่ได้จะได้เล่นแบบวันทูเข้าไปอะไรแบบนี้รวมถึงลัสมุสฮอยลุนนะถ้าลงมาก่อนในครึ่งแรกอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่การลงมาในครึ่งหลังในจังหวะที่ทีมเริ่มจะเล่นเกมรุกน้อยลงไม่รู้ว่าเพื่อนๆสังเกตเหมือนกันหรือเปล่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ครึ่งหลังลงมาทั้งๆที่ทีมต้องการประตูชัยครับแต่ทีมกลับเล่นเกมบุกน้อยลงในทางกลับกันฝั่งคริสตัลพาเลซเล่นเกมรับมากขึ้นบรูโน่แฟร์นันด์ครับควรจะเป็นคนที่โดนถอดออกมากกว่าคริสเตียนอีริกเซนแล้วดันอีริกเซนขึ้นไปเล่นหน้าแล้วส่งอูกาเต้ลงมาเล่นเกมรับโอเคแต่เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าความฟิตอันนี้ก็ต้องรอดูกันครับว่านัดต่อไปจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆครับสิ่งที่เห็นในวันนี้มันเห็นข้อดีอยู่ในนั้นก็คือหนึ่งผู้รักษาประตูหวังพึ่งพาได้ครับสำหรับโอนาน่าในฤดูกาลนี้อย่างน้อยก็ในห้านัดที่ผ่านมาครับอ่ามันเห็นแล้วว่าเขามีดีในวันที่ทีมต้องการเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เหมือนกัน ลูกเซฟนั้นสำคัญเลยนะครับสองจังหวะต่อเนื่องลูกยิงของ เอ็นเคเทีย ต่อด้วยลูกซ้ำจ่อๆลูกนั้นไม่มีมือของโอนาน่าเมื่อวานนี้แต้มเดียวก็ไม่ได้ อ่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งแต้มก็ไม่ได้ บุกเขาแล้วทำไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่มักจะเจอแต่วันนี้ไม่เจอก็ถือว่ายังดีไป เกมรับคู่เซนเตอร์ ผมว่าเริ่มลงตัวแล้ว แบ็คขวาอย่างมัสราวีได้คะแนนดีมากกว่าคะแนนลบครับ คู่กลางเริ่มเห็นความแตกต่าง แต่มันก็มีบางอย่างเข้ามาเขาเรียกว่ามันมีตัวเลือกมากขึ้น คาเซมิโร่วันที่เจอบาร์ลี่ครับ นอกจากปลอกแขนกัปตันทีม นอกจากความนิ่งความอาวุโสนะ ผมว่าคลาสฟุตบอลแกยังช่วยได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เทนฮากต้องจัดแจงดีๆครับ ระหว่างนักเตะหนุ่มอย่างเมสันเมาส์บรูโน่นักเตะวัยรุ่นอย่างคอริเยอร์คอบบี้ไมนูกับนักเตะอาวุโสอย่างคาเซมิโร่และอีริกเซนครับ ถ้าปรับดีๆนะผมว่าเล่นด้วยกันได้ทั้งสามทั้งสามกลุ่มนี้ ดูที่เอริกเทนฮากแล้วครับว่าจะปรับปรุงวัตถุดิบนี้ยังไง ปีนี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ตัวแล้วครับว่าผู้เล่นคุณบาดเจ็บจนไม่ได้ลงสนาม ตอนนี้มีผู้เล่นลงมาให้เลือกมากขึ้นกว่าเดิมครับ อยู่ที่คุณจะใช้ยังไง แฟนบอลเนี่ยทีมอื่นเขารอได้อยู่แล้วครับ เขาพูดกันทุกครั้งครับ เมื่อแมนยูออกไปทางแพ้หรือเสมอ เขาก็อาจจะบอกว่าแหมไม่ดีเลยแบบนี้จิตใจไม่ค่อยดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แมนยูชนะเขาจะใช้คำว่า save เทนฮากแต่ถามว่าแฟนแมนยูจริงๆอยาก save หรือเปล่าถ้าฟอร์มมันเป็นแบบนี้ สิบ นาทีสุดท้ายของวันที่เจอคริสตัลพาเลซนักเตะแมนยูไม่รู้จะจ่ายไปไหนครับ สามคนที่จะบิวอัพขึ้นข้างบนนะสามเซนเตอร์สองเซนเตอร์กับอีกหนึ่งแบ็กยืนนิ่งกันหมดเลย เพราะว่าข้างหน้าไม่วิ่งมารับบอล ไม่มีใครช่วยกันเล่น เล่นเหมือนโอเคกับหนึ่งแต้มในการบุกมาเจอกับคริสตัลพาเลซผมไม่รู้ว่าเทนฮากคิดแบบนี้หรือเปล่าครับ แต่สิบนาทีสุดท้ายของเกมนี้มันเห็นภาพแบบนั้นจริงๆ เกมรุกไม่ช่วยกันอย่างที่ควรจะเป็น ในครึ่งแรกคือความผิดพลาดครับ คือการจบสกอร์ไม่ได้ แต่ครึ่งหลังเนี่ยคือการทำเกมไม่ได้ อันนี้หนักกว่าการยิงไม่ได้ซะอีกนะครับ การสร้างสรรค์ไม่ได้นี่ยากกว่าการจบสกอร์ไม่ลง แต่ว่าออกมารูปแบบไหนก็ตามนะมันก็ถือว่ากลับมาที่เดิมครับ วนลูปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งครับ แพ้เสมอ ชนะ ชนะ เสมอ แพ้ วนอยู่อย่างนี้ครับพอถึงวันหนึ่งที่แพ้จนกระทั่งว่ามีข่าวจะปลดโค้ชออกกลับมาชนะอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับมาวนลูปเดิมเสมอแล้วแพ้ แฟนบอลจะทนได้แค่ไหนไม่รู้ครับ เพราะมันไม่สำคัญ เพราะสิ่งสำคัญคือถ้าอีนีออสหรือเซอร์จิมแรดคลิฟทนไม่ได้เมื่อไหร่ครับ นั่นคือเรื่องใหญ่ ถ้าเทนฮากยังคงเล่นบอลกล้าๆกลัวๆแบบนี้ ผมว่าเวลาของคุณอาจจะเหลือไม่นาน ส่วนเพื่อนๆพี่ๆชาวปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรครับกับกรณีนี้ คอมเมนต์กันหน่อยครับร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ พูดคุยกันแล้วไม่จุใจมาคุยกันต่อในไลฟ์สดวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่งครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ กับบทสรุปของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคริสตัลพาเลซศูนย์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดศูนย์ สวัสดีครับ